สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ กับการจัดการเรียนรู้เรื่อง การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้สอนโดยคุณครูสุทธิวรรณแก้วประดิษฐ์ค่ะ สาระที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์ชีวภาพ มาตรฐานการเรียนรู้ ว หนึ่งจุดสาม เข้าใจกระบวนการ และความสำคัญของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม สารพันธุกรรม การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิต ความหลากหลายทางชีวภาพ และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ ตัวชี้วัดระหว่างทาง ว หนึ่งจุดสาม ป สี่ทับหนึ่ง จำแนกสิ่งมีชีวิตโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะของสิ่งมีชีวิต ออกเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ สาระสำคัญ สิ่งมีชีวิตมีหลายชนิด สามารถจัดกลุ่มได้โดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะต่างๆ เช่นกลุ่มพืชสร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้ กลุ่มสัตว์กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและเคลื่อนที่ได้ กลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ เช่น เห็ด รา จุลินทรีย์ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายลักษณะของสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มได้ เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มได้ จำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่ม โดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์ได้ รับผิดชอบและมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย พร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนเข้าเนื้อหาวันนี้ คุณครูมีวิดีโอมาให้หนูดูด้วยค่ะ นักเรียนลองสังเกตดีๆสิคะว่า ในวิดีโอนี้มีสิ่งมีชีวิตกี่ชนิด ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ๊ะ มีใครตอบได้บ้างนะ อ่า สิ่งมีชีวิตที่หนูสังเกตได้ชนิดแรกนั้นก็คือ ลิง กล้วย และต้นไม้นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ ทั้งสามชนิดนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเลย แต่มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะ มีใครสามารถตอบคุณครูได้บ้างคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ลิงสามารถกินกล้วยเป็นอาหารได้ใช่ไหมคะ และเคลื่อนที่ไปมาได้ ส่วนกล้วยเป็นไงคะ เคลื่อนที่ได้ไหมคะ ไม่ได้นั่นเอง ต้นไม้ล่ะคะ ต้นไม้ก็เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทุกคนเก่งแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมสังเกตลักษณะสิ่งมีชีวิตกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สิ่งมีชีวิตชนิดแรกนั่นก็คือ เอ๊ะ ตอบได้ไหมเอ่ย กบนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ลักษณะของกบที่นักเรียนสังเกตได้มีอะไรบ้างล่ะคะ กินอาหาร เคลื่อนที่ได้ สืบพันธุ์ได้ หายใจได้ด้วย และเจริญเติบโตได้นั่นเอง ชนิดที่สองคือสิ่งมีชีวิตอะไรนะ แล้วลักษณะล่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย เห็ดนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ลักษณะของเห็ดที่พวกหนูสังเกตได้มีอะไรบ้างคะ สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ แต่เคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ และสืบพันธุ์ได้ เก่งมากๆเลยค่ะ ชนิดที่สามพวกเราจะตอบได้ไหมนะ แล้วสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีลักษณะสำคัญอะไรบ้างคะ นั่นก็คือ ต้นกล้วยนั่นเอง ลักษณะสำคัญล่ะคะมีอะไรบ้างเอ่ย ตอบพร้อมกันได้ไหมคะ สร้างอาหารเองได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ แต่เคลื่อนไหวได้ สืบพันธุ์ได้และเจริญเติบโตได้ ถูกต้องค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ไปต่อชนิดที่สี่กันเลยค่ะ นั่นก็คือ อะไรคะ ต้นมะเขือ อ่า ต้นมะเขือลักษณะที่นักเรียนสังเกตได้มีอะไรบ้างเอ่ย สร้างอาหารเองได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เคลื่อนไหวได้ สืบพันธุ์ได้และเจริญเติบโตได้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ไปต่อชนิดที่ห้ากันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดที่ห้าคืออะไรคะ เอ๊ะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ราบนขนมปังนั่นเอง ลักษณะมีอะไรบ้างล่ะคะ สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เคลื่อนไหวได้ และเจริญเติบโตได้ เก่งมากค่ะ เราเดินทางมาถึงสิ่งมีชีวิตชนิดสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือ อะไรเอ่ย ตอบกันได้ไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมึกนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วลักษณะของหมึกที่นักเรียนสังเกตได้มีอะไรบ้างล่ะคะ กินอาหาร เคลื่อนที่ได้ สืบพันธุ์ได้ หายใจได้ และเจริญเติบโตได้ ปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งค่ะ สิ่งมีชีวิตเมื่อกี้ที่เราสังเกตมีอะไรบ้างนะคะ มีกบ เห็ด ต้นกล้วย ต้นมะเขือ ราบนขนมปัง และหมึก เก่งมากค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าเราเอาสิ่งมีชีวิตทั้งหกชนิดเมื่อกี้ มาจัดเป็นกลุ่มล่ะคะ นักเรียนจะจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ไหมนะ และจะใช้เกณฑ์อะไรในการจัดล่ะคะ อืม ตอบได้ไหมเอ่ย ลักษณะที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีเหมือนกันเมื่อกี้ มีอะไรบ้างนะคะ อืม ติ๊กตอก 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 ตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ มีการสืบพันธุ์เหมือนกัน มีการหายใจ และมีการเจริญเติบโต เก่งมากๆค่ะ แล้วสิ่งมีชีวิตที่ต้องกินอาหารล่ะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย กบ และหมึกนั่นเอง แล้วสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ล่ะคะ มีอะไรบ้าง ได้แก่ มะเขือและกล้วยนั่นเอง ต่อไปสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ ได้แก่อะไรคะ ตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ กบและหมึกนั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้มีอะไรบ้างล่ะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ตอบพร้อมกันเลยค่ะ ต้นมะเขือ เห็ด ต้นกล้วย และราบนขนมปัง จากการทำกิจกรรมของเราเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกสิ่งมีชีวิต โดยใช้เกณฑ์ที่ต่างกันเนี่ย คือเกณฑ์การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์มาจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยได้จำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่สร้างอาหารเองได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ กลุ่มที่สอง สร้างอาหารเองไม่ได้ แต่เคลื่อนที่ได้ กลุ่มที่สามได้รับอาหารจากการย่อยสิ่งมีชีวิตอื่น หรือสร้างอาหารเองไม่ได้ และเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์ได้จัดกลุ่มไว้นั่นก็คือ กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ค่ะ กลุ่มพืชเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงโดยใช้รงควัตถุสีเขียวที่สร้างขึ้นซึ่งเราเรียกว่าอะไรนะคะ มีใครพอจำได้บ้างเอ่ย คลอโรฟิลเก่งมากค่ะ พืชสามารถเคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ มีอะไรบ้างล่ะที่เรารู้จักกัน ลองยกตัวอย่างได้ไหมเอ่ย ต้นมะเขือเทศ อะไรอีกคะ แครอท กระบองเพชร กุหลาบ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นคือตัวอย่างสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืช ต่อไป สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร แต่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นั่นเอง เช่นอะไรบ้างเอ่ย เต่า ฉลาม วัว ปะการัง กลุ่มต่อไป ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ กลุ่มนี้จะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ จะต้องย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วย เช่น เห็ด รา แบคทีเรีย และยีสต์ค่ะ มีใครรู้จักทั้งสี่ชนิดบ้างคะ เก่งจังเลยค่ะ รู้จักทุกชนิดเลย อ่ะ ทีนี้เราลองมาทำโจทย์กันดูสิคะ ว่านักเรียนเรียนมาแล้วเนี่ย จะแยกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มๆได้ถูกต้องไหมเอ่ย อ่า ครูให้อะไรมาบ้างนะ ผีเสื้อ เห็ด ผักคะน้า กระรอก กล้วยไม้ แบคทีเรีย ม้าลาย เฟิร์น รา ข้าว งู และผึ้ง นักเรียนสามารถจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ไหมคะ อ่า ลองทำดูสิ เดี๋ยวครูให้เวลาในการทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกัน เสร็จหรือยังเอ่ย น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เพราะพวกเราเก่งกันทุกคนเลย อ่า มาดูค่ะ กลุ่มพืชได้อะไรบ้างคะ คะน้า กล้วยไม้ เฟิร์น ข้าว เก่งมากค่ะ ถูกหมดเลย กลุ่มสัตว์ได้อะไรบ้างคะ งู ผีเสื้อ กระรอก ผึ้ง ม้าลาย สุดยอดไปเลยค่ะ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ ได้อะไรบ้างเอ่ย เห็ด แบคทีเรีย และราบนขนมปัง โอ้โห ทุกคนสามารถจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ถูกหมดทั้งสามกลุ่มเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้มีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้างเอ่ย ถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ วันนี้จบบทเรียนแล้วคุณครูขอลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ